สวัสดีครับชาวราศีพฤษภผู้หนักแน่นมั่นคงและรักสงบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชาวลัคนาราศีพฤษภกับกลุ่มดาวตรีโกณในราศีธาตุลมนะครับที่เรียกว่าพลิกชีวิตของคุณได้เลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนอริให้กลายเป็นเงินแล้วก็เปลี่ยนเงินให้กลายเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่ เราจะมาดูกันครับว่าเมื่อดาวอังคารพฤหัสบดีและพระราหูนะครับทำงานร่วมกันในดวงชะตาของคุณจะส่งผลลัพธ์ที่น่าทึ่งอย่างไรได้บ้าง ก่อนอื่นขอให้ข้อมูลเพื่อความมั่นใจครับช่องโหรชัดๆของเราใช้การพยากรณ์ตามการคำนวณโหราศาสตร์ไทยนิรายนะนะครับตัดอายนางสะแบบลาหิรีซึ่งจะให้ตำแหน่งที่ถูกต้องตรงกับดาวจริงบนท้องฟ้าและข้อมูลตรงกับข้อมูลขององค์การนาซาเลยครับ ทำให้คุณสามารถมั่นใจได้ถึงความแม่นยำในการคำนวณตำแหน่งดวงดาวและก็วันที่ดาวย้ายราศีในแบบที่ถูกต้องที่สุด ดาวอังคารจะเป็นประหรือปรเกษตรในราศีตุลนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีพฤหัสและราหูเขา รอกันอยู่ในมุมตรีโกณแล้วนะครับแต่เมื่ออังคารเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า ในมุมตรีโกณของดาวราศีธาตุลมตรงนี้ก็จะเริ่มทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาอยู่ในราศีมิถุนมาตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมครับแล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับส่วนราหูรออยู่ในราศีกุมมาตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับไปจนถึงปลายปีหน้าเลย ดังนั้นการพยากรณ์ดาวตรีโกณนี้จึงถือเป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบสาม กันยายนนะครับก็คืออังคารย้ายเข้าราศีตุลไปจนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือวันที่พฤหัสจะยกเข้าราศีกรกฎนะครับ เราเริ่มจากจุดแรกครับเป็นสมรภูมิแห่งการต่อสู้เลยครับก็คือดาวอังคารอยู่ในภพอริของชาวพฤษภครับ สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นที่ดาวอังคารที่ย้ายมาตรงนี้นะครับอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสองภพก็คือภพที่เรียกว่าปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับแล้วก็ภพวินาศครับวินาศแปลว่าเรื่องของความลับความสูญเสียหรือว่าค่าใช้จ่ายที่ควบคุมไม่ได้หรือว่าเรื่องราวเบื้องหลังนะครับ ดาวอังคารได้โคจรมาอยู่ในราศีตุลซึ่งเป็นภพอริของคุณครับภพอริก็คือเรือนชะตาแห่งอุปสรรคนะครับศัตรูการแข่งขันหนี้สินนะครับปัญหาแล้วก็ความเหนื่อยยากที่ต้องต่อสู้ฟันฝ่า เมื่อเอาความหมายมารวมกันครับก็คือการที่ดาวเจ้าเรือนคู่ครองแล้วก็ความลับนะครับมาอยู่ในภพศัตรูนะครับการแข่งขันการต่อสู้ ก็จะสามารถแปลได้ว่าปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเรานะครับ จะมาจากคนครับ อาจจะมาจากหุ้นส่วนที่กลายเป็นศัตรูหรือว่าคู่ครองที่อาจจะสร้างปัญหาให้ หรือมีคนคอยจ้องทำร้ายอยู่ลับๆนะครับ มาจากเบื้องหลังนะครับ จนอาจจะเกิดเป็นอุปสรรคหรือว่าเรื่องราวที่ขัดแย้งทำให้คุณจะต้องเรียกว่าแก้ปัญหานอกจากนี้เนี่ยดาวอังคารในตำแหน่งนี้นะครับ เรียกว่าเป็นปรเกษตรก็คือเป็นประนะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่อ่อนกำลังไม่มั่นคง ทำให้การต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้นะดูเหมือนจะยืดเยื้อแล้วก็น่าเหนื่อยใจครับ แต่ครับแต่ในความอ่อนกำลังนี้เนี่ยถือว่ามีพลังงานที่ดีซ่อนอยู่นะครับ เพราะว่าในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเมื่อดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับ ไปสถิตภพ อรินะครับ ก็คือเรือนที่หกเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภ ได้เกณฑ์พิเศษที่เรียกว่าอุดมเกณฑ์ของปัสสาวะราศีนะครับ ซึ่งปัสสาวะก็แปลว่าปศุสัตว์นะครับ ก็คือราศีที่เป็นสัตว์สี่เท้านะครับ เป็นเกณฑ์ที่ให้คุณในด้านการเอาชนะศัตรูและอุปสรรคได้อย่างเด็ดขาดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าอังคารจะเป็นประในตำแหน่งตรงนี้นะครับ แต่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นนักรบที่มีอาวุธวิเศษอยู่ในมือเลยนะครับ เป็นอุดมเกณฑ์นะครับ อุดมเกณฑ์ก็คือเกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เรียกว่าพร้อมจะพลิกกลับมาเอาชนะในศึกได้เลยนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่จะบอกว่าคุณจะไม่มีวันแพ้ในเกมการต่อสู้แห่งนี้นะครับ ต่อไปเราไปอ่านดาวดวงที่สองนะครับ ก็คือเป็นขุมทรัพย์ของคุณเลยนะครับ เรียกว่าเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับ เลขห้าที่อยู่ในราศีมิถุนภพกระดุมพระนะครับ จากที่เราอ่านดาวอังคารเนี่ยนะครับ พลังงานจากการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคในภพอริ ตรงนี้จะผลักดันนะครับ ส่งต่อมาในมุมตรีโกณที่ส่งเสริมไปยังดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีมิถุนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นภพกระดุมพระของคุณนะครับ กระดุมพระแปลว่าอะไร กระดุมพระแปลว่าเรือนแห่งการเงินทรัพย์สินรายได้นะครับ สิ่งที่ได้มาแล้วก็การทำมาหาได้นะครับ ดาวพฤหัสบดีดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนสองภพที่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ก็คือภพลาภะนะครับ พฤหัสบดีแปลว่าโชคลาภของคุณนะครับ หรือเป็นรายได้จากช่องทางอื่นๆนะครับ แปลว่าความสำเร็จ แล้วก็มาจากภพมรณะนะครับ ที่หมายถึงมรดกเงินจากผู้อื่น หรือเงินที่มาจากแดนไกลเงินที่ได้มาอย่างไม่ได้คาดฝันนะครับ เมื่อดาวเจ้าเรือนแห่งโชคลาภลาภะนะครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรดกหรือมรณะเนี่ยนะครับ มาสถิตอยู่ในภพการเงินกระดุมพระของคุณ อันนี้เป็นสูตรของความร่ำรวยที่แบบมองเห็นได้ชัดเจนมากนะครับ บ่งบอกเลยว่าคุณมีศักยภาพที่จะสร้างฐานะได้อย่างมหาศาลในช่วงที่พฤหัสบดีอยู่ในราศีมิถุนตรงนี้ ซึ่งที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับว่าพฤหัสอยู่ในมิถุนเนี่ยตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะย้ายไปสู่ราศีกรกฎ ซึ่งแม้ว่าพฤหัสย้ายไปกรกฎเนี่ยก็เป็นภพสหัชชะและก็เป็นมหาอุด ก็ยังส่งผลดีอย่างต่อเนื่องให้ชาวราศีพฤษภนะครับ แล้วก็กลางอ่าปลายปีนะครับห้าธันวาคมนะครับพฤหัสบดีจะถอยกลับมาในราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เรียกว่ากลับมาส่งผลดีให้อีกครั้งในมุมตรีโกณนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีพฤษภเลยโดยเฉพาะเรื่องการเงินและคู่ครองนะครับ เรียกว่าอ่า การเงินนะครับจะมาจากทางหลายช่องทางนะครับทั้งรายได้ประจำโชคลาภแล้วก็เงินก้อนใหญ่ที่อาจจะได้มาแบบฟลุกๆนะครับแล้วก็เมื่อพฤหัสอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นราศีแห่งการสื่อสารแล้วภพกดุมภะเนี่ย ก็ยังหมายถึงคำพูดด้วยนะครับดังนั้นมันก็จะแปลว่าเงินทองมักจะมาจากเรื่องของการพูดการประชาสัมพันธ์นะครับการติดต่อเจรจาการค้าขายหรือว่าการใช้สติปัญญาซึ่งเป็นลักษณะของดาวพุธครับ เรื่องของความเชื่อมโยงตรงนี้เนี่ยเรียกว่าพลังงานของดาวอังคารจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้คุณทำมาหากินเก่งขึ้นนะครับคุณอาจจะแบบมีเรื่องแต่พลิกกลับนะครับเช่นอาจจะมีเกณฑ์ในการแบบแข่งขันหรือฟ้องร้องแล้วก็สามารถจะได้ชัยชนะนะครับเพราะว่าเป็นอุดมเกณฑ์แล้วก็คุณก็สามารถที่ได้เงินก้อนใหญ่มานะครับเงินเนี่ย พฤหัสเนี่ยก็คือเงินก้อนใหญ่นะครับเป็นพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยเนี่ยเรียกว่าคุณจะได้โชคลาภจากการสูญเสียหรือทางไกลเป็นไปได้ครับ ต่อไปครับเรามาอ่านดวงสุดท้ายที่อยู่ในมุมตรีโกณตรงนี้ก็คือพระราหูเลขแปดนะครับอยู่ในภพกัมมะของคุณนะครับ เรียกว่าเมื่อได้เงินได้ทองแล้วอุปสรรคก็ต่อสู้ชนะแล้วนะครับพลังงานขั้นต่อไปจะถูกส่งไปที่จุดสูงสุดของดวงชะตานั่นก็คือพระราหูเลขแปดที่สถิตเป็นเกษตรอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับในราศีกุมมาตั้งแต่วันช่วงกลางเดือน พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงนี้ในราศีกุม ราหูไม่มีการถอยหลังใดๆทั้งสิ้นนะครับ อยู่ในภพที่เรียกว่าภพกัมมะนะครับกัมมะก็คือเรือนแห่งการงานอาชีพตำแหน่งหน้าที่เกียรติยศและก็สถานะทางสังคมครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยตัวเองนะครับแล้วก็สถิตอยู่ในบ้านของตัวเองเรียกว่าเป็นเกษตรอยู่ในบ้านนะครับถือเป็นตำแหน่งที่มั่นคงแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นสัญญาณของความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบก้าวกระโดดนะครับราหูก็คือความฉับไวความรวดเร็วนะครับเพราะงั้นเนี่ยการงานก็จะเรียกว่าได้รับการกระตุ้นนะครับจากการต่อสู้ของดาวอังคารนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินที่ดีนะครับตรงนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่เรียกว่าน่าอิจฉามากๆนะครับตรงนี้อยู่ในมุมที่ดีมากๆทุกทุกดาวเลยนะครับราหูเป็นตัวแทนของเครือข่ายครับเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งที่จับต้องไม่ได้หรือว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากโดยเฉพาะงานออนไลน์แล้วก็ชาวต่างชาตินะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดเวลาที่ดีของคุณนะครับ คุณก็จะกลายเป็นนักสู้ผู้มั่งคั่งได้สมศักดิ์ศรีของชาวราศีพฤษภเลยครับ เรียกว่าเราเริ่มมาจากดาวอังคารนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดคุณพบปัญหาในตอนที่อังคารย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับส่งชีวิตส่งบททดสอบมาให้หรือแบบเรียกว่าคุณอาจจะต้องแบบได้เจอบทเรียนหรือการแข่งขันอะไรบางอย่างนะครับที่แบบต่อสู้นะฮะต้องต่อสู้นะตรงนี้ถ้าไม่ต่อสู้ก็จะไม่ชนะนะครับต่อสู้แล้วก็เรียกว่าจะนำไปสู่ผลที่สร้างกำไรที่ดีนะครับสร้างการเงินที่ดีของคุณจะสามารถจะเปลี่ยนการต่อสู้เปลี่ยนชัยชนะตรงนี้ให้เป็นทรัพย์สินเงินทองได้นะครับแล้วก็เรียกว่าต้องใช้สติปัญญาของดาวพฤหัสใช้วาทศิลป์ด้วยนะครับของดาวพุธด้วยพฤหัสในเรือนพุธตรงนี้นะครับแล้วก็คุณจะสามารถใช้ความมั่งคั่งในการเรียกว่าสร้างการงานที่แข็งแกร่งนะครับเพราะว่าราหูเนี่ยนะครับเขาเป็นดาวเกษตรอยู่ในเรือนการงานนะครับซึ่งจริงๆในภพการงานของคุณเนี่ยถ้าเราอ่านกันได้ครบเราต้องอ่านดาวเสาร์อีกดวงหนึ่งนะครับดาวเสาร์ก็เป็นดาวเกษตรของราศีกุมด้วยนะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยนิรายนะลาหิรีนะครับดาวเสาร์จะไม่มีการถอยไปรวมกับราหูนะครับดาวเสาร์ก็จะอยู่ในภพที่เรียกว่าภพลาภะของคุณนะครับเป็นโชคเป็นลาภให้คุณนะเรื่องของการงานเรียกว่ามีทั้งโชคลาภและความมั่นคงนะครับชาวราศีพฤษภเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการที่ต้องแก้ปัญหานะครับเช่นทนายความหรือว่าคนที่เจรจาต่อรองนักนักธุรกิจที่ต้องแก้ไขปัญหาหรือว่าแข่งขันสูงนะครับหรืออาชีพอื่นๆก็ตามนะครับก็เรียกว่าคุณก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เพื่อความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เลยครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ขอฝากคำคมจากวินสตันเชอร์ชิลนะครับกล่าวว่าความสำเร็จไม่ใช่จุดสิ้นสุดความล้มเหลวก็ไม่ถึงตายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความกล้าหาญที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดครับ หากต้องการสนับสนุนช่องนะครับคุณสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ